และเมื่อเราเป็น dealer ครับเขาก็จะมีโบนัส หรือภาษา dealer เรียกว่าส่วนลดก็ได้เนาะ ส่วนลดให้เราตั้งแต่ 3 ถึง 21% นะครับก็คือ PV ตารางแรกนี่ครับคือตารางของ PV ตั้งแต่ 2,500 PV จนถึง 150,000 PV เราก็จะได้ส่วนลดตั้งแต่ 3% ถึง 21% นะเอามาลองนึกภาพนะครับมองตามกันดูเนาะเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับไหนๆวันนี้เราก็มาอยู่ในนี้แล้วถ้าเรามีผู้บริโภค 2,500 PV เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เราก็ดูตารางถัดไป 2,500 PV ก็คือ 3% ผมคำนวณรายได้มาให้แล้วครับก็คือ242 บาท ตารางดูข้างล่างนะครับ PV ช่องนี้นะครับคูณด้วย 3.23 คูณเปอร์เซ็นต์ช่องกลางนะครับจะเท่ากับส่วนลดที่คุณจะได้ อ่ะถามต่อนะครับสมมุติว่าเราได้กลุ่มของเราบริโภคไปที่ 55,000 PV เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับเราก็ง่ายๆเราก็ดูตรงกลางก็คือ 15% รายได้ของ 15% ก็คือ 26,647 บาท โอเคคำถามนับสำหรับสุดท้าย แล้วถ้ากลุ่มเราบริโภคกันถึง 150,000 PV เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับก็คือ 21% เนาะ ถ้าเราลองนึกภาพดูนะครับว่า 150,000 PV เอาไปคูณ 3.23 เนี่ยมันจะเท่ากับ 484,500 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้า256 คนซื้อสินค้าคนละ 4,000 บาทเรามียอดบริโภค 1 ล้านบาท นั่นหมายความว่าถ้าเรามีผู้บริโภคใช้สินค้าต่อเนื่องคนละ 4,000 บาท 200 กว่าคนนะครับเราเกิน 21% ไปแล้วครับและเรามีรายได้กลุ่มมากกว่า 101,745 บาทก่อนแบ่งจ่ายองค์กร อ่ะก่อนแบ่งจ่ายองค์กรด้วยเหรอ แล้วแบ่งจ่ายองค์กรยังไงล่ะมาดูกันนี้นะครับผมคิดให้ดูคร่าวๆแบบนี้เป็น3ก้อน สมมุติว่าเราคือ AN นะครับแล้วเราก็มี B-boy C-cat แล้วก็ D-dog นะครับเขาเป็นกลุ่มสินค้า ที่ B-boy ซื้อสินค้าทั้งกลุ่มเนี่ยเป็นคะแนนนะครับ 55,000 คะแนนดูตารางด้าน ซ้ายล่าง 55,000 คะแนนครับมีดอกจันขึ้นมาตรงนี้ 55,000 เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 15% เราก็มาใส่ที่ 15% ตรงนี้ครับ ถ้าใครดูทันนะครับใครดูทันใครดูไม่ทันนี่กดเปิดไมค์บอกว่าไม่ทันเลยนะครับผมจะเฉลยให้นะครับ 15% ตามตารางที่ 3 คือกี่บาทครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับ 26,647 บาท นั่นแปลว่ากลุ่ม B-Boy จะได้รับเงินส่วนแบ่งไป 26,647 บาทC Cat ครับ C Cat เป็น 90,000 คะแนนครับ 90,000 คะแนนผมวงดอกจันไว้ให้ 90,000 คะแนนคือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 18% จริงไหม 18% กลุ่มนี้จะได้เงินเท่าไหร่ครับ ตารางผมเฉลยให้เลยนะครับก็คือ 52,326 บาท D-Dog ครับ D-Dog มียอดบริโภคอยู่ 5,000 คะแนน นะครับ D-Dog ก็เป็น 6% ที่มีรายได้อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ969 บาท โอเคตอนนี้ downline ของคุณ B C แล้วก็ D เขามียอดกลุ่มบริโภคเท่านี้มีโบนัสเท่านี้แต่ว่าเขาเป็น downline ของเราจริงไหมครับเรามาดูกันครับว่าแล้วเราที่เป็น A N เนี่ย มีรายได้เท่าไหร่เอาคะแนนของ PV ของ B 55,000 มาบวกกับ D 5,000 ก็เป็น 60,000 คะแนนบวก 90,000 ก็คือ 150,000 ครับ A มีคะแนนกลุ่มอยู่ที่ 150,000 เท่ากับ 21% ครับ คำนวณให้ตามตารางเฉลยไว้แล้วก็คือ 101,745 บาท คำถามครับ 101,745 บาทส่งให้เราไปเลยได้ไหม นะครับใครบอกว่าได้ก็กด1มาครับยินดีด้วยนะครับคุณได้เงินเยอะนะครับใครบอกไม่ได้ก็ มาคิดกันต่อนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้ เพราะว่า amway จ่าย downline ก่อน upline เพราะฉะนั้นใครมีเครื่องคิดเลขก็เตรียมคิดได้เลยนะครับ เราจะต้องเอารายได้ของ A มาลบด้วย B C แล้วก็ D ครับเราต้องเอา 101,745 บาทตั้งก่อน และด้วยความยุติธรรมครับเราต้องลบด้วย226,647 ของ B แล้วก็ลบด้วย 52326 ของ C และก็ลบด้วย969 บาท เราจะได้รายได้ของ A อยู่ที่ 21,803 บาท โอเค จากได้เคยคิดว่าจะได้เป็นแสนเรามาได้ 21,000 เพราะอะไรครับ เพราะ amway จ่าย downline ก่อน upline ครับด้วยความยุติธรรมเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถที่จะเอารายได้ของ downline มาเป็นของเราได้นะครับ amway คือธุรกิจที่ยุติธรรมนะครับ แต่ที่น่าเจ๋งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ นอกจากเราแบ่ง downline อย่างยุติธรรมแล้ว 21,803 บาท มันไม่ได้เกิดจากเราซื้อของแม้แต่บาทเดียวจริงไหม 150,000มันมาจาก 55,000 คะแนนของ B บวก 90,000 ของ C แล้วก็ 5,000 ของ D Dog มารวมเป็น 150,000 แต่เรายังมี 21,000 เข้ากระเป๋าอะ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วธุรกิจ amway เป็นธุรกิจที่เราไม่ต้องรักษายอดรายเดือน ผมว่าในธุรกิจที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเครือข่ายหลายคนเข้าใจว่าเป็นธุรกิจขายตรงนะครับแทบจะธุรกิจเลยครับจะต้องบังคับให้เรารักษายอดรายเดือน แต่ amway ไม่รักษายอดรายเดือนนะครับ และที่สำคัญคือเราไม่ต้องซื้อสินค้ารักษายอดแปลว่าธุรกิจนี้หยุดทำได้จริงครับ ทั้งหยุดทำได้จริงและแบ่งจ่ายอย่างยุติธรรม